สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมกุ้งที่เราได้มานะคะ อันนี้เป็นกุ้งลายเสือนะคะ หรือว่า White Tiger นะคะ กาเนเย่นะคะ ตัวนี้จะมาเฉพาะช่วงเทศกาลนะคะ แล้วก็จะมีแค่ปีละครั้งเองค่ะ อันนี้ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์ทลีเดอร์นะคะ ตัวนี้ก็คือหนัก 220 กรัมนะคะ กล่องค่อนข้างจะไอ้นี่แล้วนะคะ เพราะว่าเราแกะกล่องแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูข้างในกันนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะ ตัวกุ้งข้างในก็จะเรียงกันแบบนี้นะคะ อันนี้เขาแกะแบบว่าไอ้นี่มาแล้วนะคะ แกะส่วนหัวออกแล้วนะคะ โอเค ตัวกุ้งก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ เป็นกุ้งไซส์เดียวกันหมดเลยนะคะ อันนี้ใช้สำหรับงานปาร์ตี้ งานเลี้ยงสังสรรค์หรือว่าที่มีเครื่องดื่มนะคะ หรือว่าพบปะกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เรามาแกะดูข้างในกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ เป็นรสเปรี้ยวหวานนะคะ ก็คือ sweet chili sauce นะคะ นี่นะคะ ก็พอเปิดฝาออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีฝาครอบนะคะ เปิดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเขาแกะเปลือกออกแล้วนะคะ แล้วตัวกลางนี่ก็คือเป็นซอสตัวนี้นะคะ ซอสตัวนี้นะคะ เราพอเวลาเราจะรับประทานแล้วก็หยิบตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปนี่น้ำจิ้มตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด 33 ตัวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีแค่นี้นะคะ กุ้งก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะ เป็นกุ้งขนาดเล็กแบบนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย